คุณมาที่นี่ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงใดให้เกิดขึ้นคะอืม วันนี้วันที่ สิบสี่ ใช่ไหมอืม มีนาใช่ปะอ่ามีจันทรุปราคา เท่าที่จำได้นะ อืม มาดูพลังงานกัน คุณมาที่นี่ ที่นี่ก็ที่นี่แหละ สร้างมาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้เกิดขึ้น ใบที่หนึ่งค่ะ ราชาเหรียญ ใบที่สองค่ะ เจ็ดถ้วย และใบที่สามค่ะ อุ๊ Lover ใต้กองสำรับค่ะ ราชินีดาบ คุณมาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าที่นี่ของคุณจะที่ไหน บ้านของคุณที่ทำงานของคุณ ครอบครัวที่คุณสร้างงานที่คุณทำ หรือประเทศของคุณ หรือโลกของคุณ หรือที่เราอยู่ทุกวันนี้ก็คือจักรวาลนี้ของคุณ คุณดูนะไพ่ใบแรกเป็นราชาถือเหรียญ คุณมาที่นี่เพื่อสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้เกิดขึ้น จาก element ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไฟ ดิน น้ำ ลม อากาศ ธาตุทองต่างๆ เอาทุกสิ่งมาหลอมรวมกัน ให้กลายเป็นความมั่นคงยั่งยืน ทุกสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ สุขภาพ ทัศนคติ mindset วิธีคิด ความรู้ ญาณปัญญา นวัตกรรม ธรรมชาติ ทุกสรรพสิ่งที่คุณมาเยือนที่เนี่ย คุณกำลังมาสร้างและยืดอายุการใช้งานของทุกอย่าง ให้ใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุด และตระหนักถึงคุณค่าของทุกสรรพสิ่งที่มี เพื่อเอาไปใช้ต่อยอดโพโพสหรือภารกิจของหลาย ๆ จิตวิญญาณค่ะ คุณไม่ได้มาที่นี่แค่ ฉันจะต้องรวย จะต้องมีแค่ความรัก คุณดูเจ็ดถ้วย คุณมาที่นี่คุณมีฝันใหญ่กว่านั้น เจตจำนงคุณใหญ่กว่านั้นเยอะ คุณไม่ได้มาที่นี่สังเกตตัวเองนะ คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อแค่รู้สึกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มีคุณค่า เงินก้อนนี้มีคุณค่า สุขภาพฉันมีคุณค่า แต่คุณเห็นทุกสรรพสิ่งมีคุณค่าต่างหาก มันไม่ใช่ทุกคนที่เห็นนะ <laughs> อืม แล้วเมื่อเห็นมันนะคะ คุณไม่ได้เห็นมันอย่างเดียว เพราะราชาเหรียญคือ เฝ้าเรียนรู้อดทนพยายามสร้างคุณค่าเหล่านั้นให้เกิดขึ้น ประจักษ์ให้เห็นกับตาในรูปแบบที่เหนือจินตนาการ เพื่อสร้างความสุขความร่มเย็น เพื่อสร้างสันติภาพให้มันเกิดขึ้นที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของการสร้างสุขภาพหรือการ healthy การยืดอายุเซลล์ ยืดอายุชีวิต การเบียดเบียนตัวเองให้น้อยลง การเบียดเบียนคนอื่นให้น้อยลง การสร้างนวัตกรรม การสร้างเทคโนโลยี การสร้างป่า การสร้างเครือข่าย การสร้าง community การสร้างธุรกิจ การสร้างครอบครัว ด้วย mindset ของ long term ในระยะยาว คุณไม่ได้มาที่นี่แค่แบบ ฉันต้องมาเจอคู่แท้ คุณไม่ได้มาที่นี่คือ ฉันต้องเจอ the one ของฉัน เพราะปกติถ้าแม่หมออ่านแม่หมอจะบอกว่าคุณมาเพื่อเจอ the one ของคุณ แต่ในยะที่หมอสัมผัสถึงคำว่า the one มันไม่ได้แปลว่าแค่คู่หรือ soul connection อย่างเดียว เพราะว่า soul connection จริงๆอะโอเค อาจจะเป็น twin flame soulmate ที่เฉพาะเจาะจงก็จริง แต่จริงๆ แล้วมันมีหลากหลายกว่านั้นเยอะ เพราะไทม์ไลน์ที่เราเกิดกันมาค่ะ มันเป็นไทม์ไลน์ที่มีผู้ที่ถูกส่งมาทำภารกิจเนี้ยเยอะมาก เจ็ดถ้วย ที่มีพลังงานบวกซาบซึ้งใจและมีจินตนาการที่ลึกลับ ซับซ้อนลึกล้ำ แล้วก็มโนคติหรือแรงดึงดูดมหาศาล คุณก็มาที่นี่ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในนั้น ที่จะสรรสร้างพลังงานบวกและการ create เพื่อทำให้ทุกสรรพสิ่งได้ในสิ่งที่คู่ควรไปทำอะไรคะ ไปเป็นวัตถุ ไปเป็นเครื่องมือ ไปเป็นปัจจัยให้บรรลุวัตถุประสงค์แห่งจิตวิญญาณ แทบจะไม่ต้องคิดเลยนะว่า เราจะต้องไปทำอะไร เขียนหนังสือเพื่อให้คนเปลี่ยนแปลง เราจะต้องทำช่องให้คนเปลี่ยนแปลงไหม ฉันต้องทำยังไง แม่หมอจะพูดว่าตั้งแต่จิตวิญญาณของคุณที่จุติมาในภพชาตินี้ โลกนี้ ประเทศนี้ สังคมนี้ เวลานี้ มันเป็นภารกิจตั้งแต่แรกแล้ว มาเพื่อทำให้มันยืดยาวขึ้น ไม่ใช่ยืดยาวขึ้นเพื่อให้เหนียวเหนี่ยวรั้ง เพราะอะไร ใต้กองสำรับเป็นราชินีดาบ ไม่ใช่ยืดยาวขึ้นเพื่อให้ยึดติดหรือยึดเหนี่ยว ให้ยืดยาวขึ้นเพื่อให้เสพความสุขให้เต็มที่ และแล้วใจ แล้วถ้าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องตัด ที่จะต้องเลิก ที่จะต้องจบ ที่จะต้องเคลียร์ทิ้ง ที่จะต้องเคลียร์ หรือที่จะต้องใช้สติปัญญาหรือญาณปัญญารู้เท่าทันว่าสิ่งไหน ที่ควรเก็บไว้และสิ่งไหนที่ควรตัดไป เพราะอะไร เมื่อคนคนหนึ่งเสพความสุขมากเพียงพออะค่ะ นึกภาพออกปะ แล้วยังยึดติดอยู่ เขาก็จะวนอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเมื่อคนคนหนึ่งจิตดวงหนึ่งเสพความสุขได้เพียงพอแล้วแล้วใจ แล้วสร้างคุณประโยชน์ใน lifetime นี้มหาศาลที่สุด สร้างความสุขกับมิตรภาพกับกัลยาณมิตร ร่วมกับ creator ร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล เพื่ออะไรย้อนกลับไป เพื่อสร้างความเจริญเติบโต เพื่อให้ผู้คนได้เห็นคุณค่า เห็นประโยชน์ของตนเองผู้คนและทุกสรรพสิ่ง แล้วใช้ทุกอย่างเป็นเครื่องมือเพื่อพัฒนา แล้วเมื่อไหร่ที่หมดวาระ มันจะไม่มีอะไรที่ต้องต้องแบบเหนี่ยวรั้ง หรือเขาเรียกว่าติดหนี้ติดสินกันแล้วอะค่ะ เพราะนั้นคุณไม่ได้มาในภพชาตินี้เพื่อมาแค่ union กับ twin flame soulmate อย่างเดียว โอเค นั่นเป็นภารกิจหนึ่ง คุณไม่ได้มาในภพชาตินี้เพื่อคุณจะมาเป็น light worker healer ไม่ใช่อย่างเดียว คุณมาในภพชาติเนี้ย ใน lifetime เนี้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมา มัน มันถูก แม่หมอจะไม่ได้พูดว่ามันถูกส่งมาหรอก <laughs> มันเหมือนถูก ไม่ใช่ถูกโปรแกรมมาด้วย มันเหมือนถูกจัดสรรมากกว่า ด้วยเจตจำนงของคุณและอีกหลาย ๆ เจตจำนงมารวมกัน ณ ณ ไทม์ไลน์เดียวกัน โอเคปะที่จะมาเพื่อเติมทุกจุดของชีวิตและจิตวิญญาณให้เต็ม และเป็นประโยชน์ที่ดีงาม กับผู้ที่กำลังเดินทางอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเดียวกัน คนละเส้นทาง หรืออยู่คนละจุดแค่ไหนก็แล้วแต่ อาจจะมาส่งต่อพลังงาน อาจจะมาเป็นภพชาติสุดท้าย อาจจะมาเป็นไอดอล อาจจะมาเป็นผู้เรียนรู้ใด ๆ ก็แล้วแต่ที่คุณจะอยู่ แต่สุดท้ายอะเมื่อไหร่ที่คุณทำงานร่วมกับ creator จิตวิญญาณเดิมแท้ ครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณสำเร็จ ราชินีดาบแปลว่า ก็ไม่รู้สึกว่าจะต้องผูกพันธนาการอะไรอีก ถึงเวลาตัดมันจะได้ตัด ตัดแบบมีเหตุผล มี intuition มีวิจารณญาณ ตัดเพราะยอมรับความจริงว่าตัดได้อะค่ะ เข้าใจไหม เพราะราชินีดาบ ถ้าเราพูดถึงทางโลกก็คือพร้อมไฟใช้สติใช้ปัญญาในการตัด ถ้าเราพูดถึงพลังงานจิตวิญญาณก็คือว่า ยอมรับทุกสรรพสิ่งที่มันเป็นจริงเราไม่ค้างคาใจ มันแล้วใจแล้วอะนัยยะก็คือว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่มันแล้วใจอะค่ะ มันจะไม่รู้สึกโหยหา อยากจะพิสูจน์ หรือรู้สึกว่าอยากจะต้องย้อนกลับมาอีกแล้วอะแม่หมอพูดได้แค่นั้น เพราะไม่ติดค้างใด ๆ อีกแล้ว แม้แต่จิตตนเองและจิตของผู้อื่น ไม่ติดค้างสิ่งใดอีกแล้ว ที่จะต้องวนซ้ำ มีโอกาสมาก ๆ ค่ะ ที่คุณจะมาด้วยเรื่องนั้น